เป็นร้านลับอาหารเหนือ ซ่อนตัวอยู่ในซอย พุทธมณฑลสาย 1 การันตีด้วยมิชลินไกด์4ปีซ้อน กับร้านนี้เลยครับ Ginger Farm Kitchen ขอเปิดมื้อนี้ด้วยขันโตก กับเซตแอ่วเหนือ ของเยอะมาก ประกอบไปด้วยแกงฮังเลน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่วปูอ่อง ลาบหมูแคบหมูและผักสด ถ้ามาคนน้อยเซตเดียวหลับ สัมผัสได้ถึงภาคเหนือ ครบจบในเมนูเดียว เซตนี้ 790 บาท เชียงดาผัดไข่ เป็นครั้งแรกของนุกับผักชนิดนี้ คือดีนุชอบ ให้ความรู้สึกคล้ายใบเหลียง แต่มันน้อยกว่า จานนี้ 175 บาท เมี่ยงคะน้าออร์แกนิก จัดจานมาสวยของเยอะ ทำสนุกกินก็อร่อย ระดับนุมีคนทำให้ <laughs> ชุดนี้ 195 บาท ยำส้มโอโบราณกุ้งสด รสชาติดีจัดจ้านแต่สดชื่น เครื่องยำโคตรแน่น 265 บาท ข้าวผัดรถไฟปลาสลิดสีเข้มๆอย่างสวย ปลาสลิดกรอบๆกินคู่กับข้าวผัดคือดี 175 บาท ปลากระพงทอดลุยสวน ไม่ได้มาเป็นจานแต่มาเป็นถาด ตัวเบอร์เริ่มจัดวางมาสวยหลากสี ปลาทอดมากรอบน้ำยำก็ดีดีๆตัวนี้ 590 บาท เมนูสำหรับเด็กก็มีนะข้าวผัดไก่สำหรับเด็ก มีทั้งของข้าวของหวานผักผลไม้และน้ำส้ม เด็กๆตื่นเต้นแน่นอน เซตนี้ 145 บาท สำหรับสาขานี้ยังมี Exclusive เมนูและ Vegetarian เมนูสำหรับคนไม่กินเนื้อ ผักและผลไม้ที่เสิร์ฟทั้งหมดเป็นแบบออร์แกนิก ตัวร้านเป็นบ้านไม้ ตกแต่งสไตล์ country farm ให้ความรู้สึก homey สาขาที่นุมากินอยู่บางเชือกหนังพุทธมณฑลสาย 1 เปิดทุกวัน 10โมงเช้าถึง4ทุ่มนุและเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ